ครับวันนี้ขออนุโมทนาบุญกับคณะคุณครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านแป้นนำโดยผอ.ฉลองหน้างาม และคุณครูโรงเรียนบ้านแป้นอีกหลาย ๆ ท่านก็ไม่ได้เอ่ยชื่อเนาะก็และนักเรียน วันนี้มาทำกิจกรรม เนื่องในวันสำคัญ คืออีกไม่กี่วันก็จะถึงวันวิสาขบูชา วันนี้ก็เลยมาทำกิจกรรมที่วัดโป่งชัย ซึ่งวัดโป่งชัยก็จะมีงานพออยู่พอดี เนื่องจากว่าจะมีงานวัน วิสาขบูชาจะมีการ วางศิลาฤกษ์ สร้างเจดีย์พุทธคยา เจดีย์พุทธคยาซึ่งเป็นเป็นเจดีย์จำลอง จากอินเดียมาไว้ที่นี่ ซึ่งเป็นสังเวชที่สองที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ที่เจดีย์พุทธคยาครับ วันนี้ก็จะขอเรียน ให้ผอ. กล่าวอะไรสักเล็กน้อยครับเชิญครับ
กราบนมัสการนะครับ อาจารย์ แล้วก็คณะวิทยากรลูกเสือ แล้วก็ลูกเสือเนตรนารีโรงเรียนบ้านแป้นที่รักทุกคน วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ ที่ลูกเสือจิต อาสาพระราชทานนะครับ เราจะได้มาร่วมกัน พัฒนานะครับวัดบ้านโป่งชัยของเรานะครับ ซึ่งจะมีงานนะครับอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะเป็นจิตอาสาพัฒนานะครับ ตามกับที่เป็นโครงการของเรานะครับ วันนี้เราก็ต้องตั้งใจที่จะร่วมกันนะครับ เพื่อพัฒนานะครับ เพื่อที่จะได้บุญกุศลแล้วก็เป็นจิตอาสานะครับ ที่เราได้อบรมมา วันนี้เราก็จะได้นำมาปฏิบัติณวัดบ้านโป่งชัยก็ขอให้ลูกเสือเนตรนารีนะครับ ลูกเสือจิต อาสานะครับพระราชทานครั้งนี้ จงทำด้วยความประสบผลสำเร็จนะครับ ทุกๆด้านนะครับในวันนี้นะครับขอให้คนโชคดีขอบคุณครับ
แล้วก็นอกจากนี้มีมีศรัทธาผู้ใจบุญ ซึ่งเป็น เอฟ ซี จาก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทราบว่านักเรียนจะมาทำกิจกรรมที่นี่ก็วันนี้ก็เลย ทำบุญ เลี้ยงฉลองวันเกิด โดยสั่งไอติมมาหนึ่งร้อยถ้วยและน้ำดื่ม ขนมนมเนยอยู่ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเราทำแล้วก็ อ่าก็มารับไอติม คนละหนึ่งถ้วย ถ้าไม่พอก็ น้ำดื่มมีขนมมีครับ ก็ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ใจบุญมาดูแลน้องๆนักเรียนวันนี้ครับ ขออนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลนี้จง อำนวยพรให้กับเจ้าของ วันเกิดในวันนี้ โชคดีมีความสุข ตลอดไป สาธุ
สาธุ
ครับน้องๆนักเรียนก็มาช่วยกัน เก็บกวาดทำความสะอาด วันนี้เป็น ลูกลูกเสือเนตรนารีจิตอาสา วันนี้นักเรียนก็ได้ รับน้ำดื่ม ขนมและไอศครีมจากคุณสมบุญกระจ่างรูป พร้อมครอบครัว วันนี้ได้มีจิตศรัทธา ออกโรงทาน ให้กับเด็กๆที่มาจิตอาสาพัฒนา พุทธสถานวัดโป่งชัยได้กิน ก็มีขนมมี ไอศครีม มีน้ำดื่ม